สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ไม่ได้มีแค่ผู้ชายเท่านั้นนะครับที่เจ้าเล่ห์ขี้โกหกแถมยังไหลยิ่งกว่าปลาไหลเพราะผู้หญิงเองก็ใช่ย่อยเพียงแต่ว่าคุณสาวๆทั้งหลายจะเก็บอาการเก่งกว่าผู้ชายก็เท่านั้นเองวันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จึงมีเรื่องจริงที่ผู้หญิงมักโกหกคนรักมาฝากเพื่อนกันแล้วส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นลองตามเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนาย เผยไต๋ผู้หญิงสี่เรื่องที่ผู้หญิงชอบโกหกคนรักยอมรับมาซะดีๆนะครับว่าใครเป็น มาเริ่มกันที่หนึ่งเปล่าไม่ได้โกรธเริ่มต้นด้วยประโยคที่ผู้หญิงมักจะพูดติดปากนะครับก็คือเปล่าหรอกไม่ได้โกรธเชื่อเถอะนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่พูดแบบนี้กำลังโกรธหรือว่าโมโหอยู่แบบประมาณว่าอีกนิดนึงจะพ่นไฟได้แล้วที่พูดไปว่าไม่โกรธเพราะว่าอยากให้ผู้ชายเป็นฝ่ายรู้เองต่างหากนะครับว่ากำลังโกรธอยู่ง้อให้เร็ว หรืออีกสาเหตุหนึ่งที่ไม่อยากให้คุณมองเธอไม่ดีแต่จริงๆก็คือโกรธอยู่นั่นแหละนะครับ สอง ไม่ได้ขอให้เปลี่ยนแปลงหรอกผู้หญิงมักจะพูดเสมอว่ารักในสิ่งที่เขาเป็นไม่ได้อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อคุณแต่มันไม่จริงหรอกนะครับเพราะไม่ว่ายังไงคุณก็จะพยายามเปลี่ยนเขาอยู่ดีเพียงแต่ไม่ได้ให้เปลี่ยนทีเดียวแต่เป็นการค่อยๆเปลี่ยนทีละอย่างทีละอย่างนั่นเอง สาม ชอบเล่นเกมชอบเล่นกีฬาเหมือนกันเลยอย่างที่รู้กันดีนะครับผู้ชายส่วนใหญ่ชอบเล่นเกมเล่นกีฬาผู้หญิงบางส่วนก็เลยแกล้งทำเป็นสนใจกีฬาคอยมานั่งดูอยู่หน้าจอทีวีร่วมกับคุณอยู่บ่อยครั้งแถมยังมีอารมณ์ร่วมไปกับการแข่งขันอีกต่างหากแต่พอลองถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการแข่งขันแล้วคราวนี้เธอจะนิ่งไปสนิทเพราะความเป็นจริงแล้วเธอดูไม่เข้าใจหรอกนะครับ สี่ สบายใจได้ไม่ได้คิดอะไรกับเรื่องแฟนเก่าหรอกเรื่องของแฟนเก่าแฟนใหม่ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจริงๆนะครับต่อให้ผู้หญิงจะบอกว่าเธอไม่สนใจเรื่องของแฟนเก่าคนรักแต่เชื่อเธอยังไงเธอก็เก็บเรื่องนี้มาใส่ใจอยู่ดีอย่างน้อยก็ต้องอยากรู้ว่าเลิกกันยังไงยังติดต่อกันอยู่ไหมสวยกว่าเธอหรือเปล่าที่เธอบอกว่าไม่สนใจก็แค่อยากให้คนรักสบายใจก็เท่านั้นแหละนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสี่เรื่องที่ผู้หญิงชอบโกหกคนรักที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันวันนี้แล้วท่านเพื่อนได้รับฟังข้อมูลนี้แล้วมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรหรือมีความคิดเห็นประการใดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ